สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาถึง สาม พฤศจิกายน ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์ เอ็ม โอ อาร์ พี โอ เอ็น จี เก้าเก้าเก้า ราศีมังกรจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มา เรามาดูกัน อืม โอเค คุณได้ คุณได้ Five of Pentacles นะฮะ Five of Pentacles หมายถึง lack of resources นะฮะ ในสถานการณ์นี้นะ พูดถึงเรื่องแรกละกัน เรื่องแรกก็คือเรื่องของการเงินในสัปดาห์นี้ การเงินจะฝืดนิดนึงนะฮะ สำหรับชาวราศีมังกรนะฮะ หรือว่าหันหน้าหาใครนี่ก็อาจจะเขาเรียกอะไร <laughs> ยิ้มแห้งๆ แล้วก็เออไม่มีเหมือนกัน หรืออะไรลักษณะนั้นนะฮะ ในส่วนของ connection หรืออะไรพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ห่างออกไป มีคนคือทุกอย่างจะค่อยๆเฟดออกไปนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ดี ในเรื่องของการเงินก็ดีนะ ช่วง เพราะฉะนั้นคำแนะนำในสถานการณ์นี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเองต้องเตรียมตัวนะครับผม แล้วก็ ใครเขาเรียกอะไร ใครมีสะสมไว้เก็บไว้ เยอะเนี่ยค่อนข้างดี แล้วผมรู้สึกว่านี่คือโอกาส บางคนอาจจะไม่ค่อยชอบว่า เอ๊ะ สถานการณ์เป็นลักษณะนี้ แล้วเราจะต้องทำอะไร ต้องทำยังไง นี่ไง ฟังผมนะ คุณได้ Five of Pentacles ในสัปดาห์นี้ มันหมายถึงตอนนี้คุณเองจะต้อง อ่า ตัดในส่วนที่ไม่จำเป็นออก เก็บในส่วนที่ดีที่สุดนะฮะ สำหรับตัวคุณไว้ ผมรู้สึกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยมีส่วนเกินนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนเกิน เรื่องของ ค่าใช้จ่ายนะฮะ ส่วนเกินเรื่องของความสัมพันธ์ ส่วนเกินเรื่องของบางทีเป็นเรื่องของเวลากันละกัน เรื่องของการงานที่คุณเองทำเยอะจนเกินไป โฟกัสมันมากจนเกินไป โฟกัสในเรื่องของงานมากจนเกินไปจนทุกๆอย่างความสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ย อาจจะสูญเสียเสียหายได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ natural selected นะฮะ เรื่องของ กฎธรรมชาติคัดเลือกนะฮะ คุณเองจะต้องเลือกนะครับในสัปดาห์นี้นะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณนะครับ โอเค อ่ะ เราได้โฟกัสในแต่ละจุดของคุณแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดในสัปดาห์นี้ที่คุณต้องโฟกัสนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในส่วนของโหราศาสตร์นะ จะมีอะไรมารอคุณอยู่บ้างนะครับ ในส่วนของโหราศาสตร์เนี่ย เดี๋ยวผมจะดูภาพรวมก่อนนะครับแล้วก็เราจะเจาะในแต่ละการเคลื่อนที่ของดาวเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกัน ย้ำอีกครั้งนะใครที่ไม่ไม่ทราบนะผมใช้โหราศาสตร์ตะวันตกสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ไปอ่านรายละเอียดนะว่าไอตัวโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ยนับเกณฑ์ราศีแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ยังไงในชุมชนของช่องนะฮะหรือว่าดูในเกณฑ์ราศีของ ของใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันนะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีกันย์ดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีกันย์ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชุ่มชื่นใจนะสำหรับใครที่ โฟกัสหรือว่า มีเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ถูกใจนะครับได้รับการติดต่อเข้ามานะหรือว่ามีโอกาสที่จะแก้ไขในส่วนของเรื่องของปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับผมดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีกันย์เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเพราะว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่รู้สึกละมุนละไมปราณีตเรียบร้อยแล้วก็ดูค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับเพราะว่าด้วยพลังงานดาวจันทร์แล้วเนี่ยดาวจันทร์เนี่ยเน้นไปในส่วนของเรื่องของอารมณ์นะแล้วการที่สถิตอยู่ในสถานะนี้เนี่ยมันทำให้ดาวจันทร์เนี่ยได้พลังงานอยู่ในจุดที่ดีมากๆซึ่งผมคิดว่า ในสัปดาห์นี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่ใครที่ทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนอะไรพวกนี้ก็จะ พูดคุยกันแก้ไขกันได้อาจจะหาโอกาสไปนั่งคุยกันไปเดทนะหรือว่าไปนั่งกินอะไรกันแล้วก็เคลียร์กันก็ได้นะฮะเขาเรียกอะไรนะมานั่งกินราเมงกันไหม <laughs> มาดู Netflix กันไหมนะผมรู้สึกว่าจะมีเกณฑ์ที่จะได้เข้าไป ปรับความเข้าใจกันนะฮะในส่วนของความสัมพันธ์สำหรับโอ้หนูโสดพี่พี่โสดผมโสดนะอ่าหรือใครก็แล้วแต่นะเป็นลักษณะที่ถ้าคุณมีปัญหามีเรื่องของ conflict มีเรื่องของการเข้าใจผิดกันขัดแย้งกันเนี่ยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีที่จะเขาเรียกอะไรเคลียร์ปมไปนะคุยกันนะซึ่งถือว่าเป็นการเปิดรับ สิ่งดีๆในส่วนของความสัมพันธ์เข้ามานะไม่เลวทีเดียวนะ สำหรับการเปิดเริ่มของสัปดาห์นี้ ในวันอังคารในวันอังคารเนี่ยดาวจันทร์นะเลื่อนเคลื่อนย้ายไปดาวจันทร์เนี่ยเราเคลื่อนย้ายนะภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า nooks and cranny nooks and cranny ก็คือประมาณว่าเดี๋ยวผุบผุบโผล่ไปนู่นนิดนี่หน่อยวับวับแวบแวบนะไปเร็วพูดง่ายๆกันแล้วกันว่า uh, here and there and over there คืออยู่นู่นอยู่นี่แล้วก็ไปตรงนู้น ดาว จันทร์สถิตอยู่ในราศีตุลนี้ผมรู้สึกว่าอาจจะดาวอังคารนี่ธีมเรานี่จะเป็นลักษณะนี้เกือบทุกครั้งเลยนะดาวอังคารนี่จะเป็นเอ่อในวันอังคารเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ตัวดาวจันทร์จะเข้าไป ไกล่เกลี่ยปัญหา <laughs> เออสำหรับวันอังคารนี้นะดาวจันทร์เนี่ยจะเข้าไปไกล่เกลี่ยปัญหาไปเคลียร์ไปพูดคุยไปแชร์ไปจัดการเพราะว่า สถิตในดาวจันทร์ที่สถิตอยู่ในราศีตุลก็มักจะเข้าไปไกล่เกลี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่จะเข้าไปไกล่เกลี่ยแก้ไขปัญหา เจรจานะฮะใครดูว่าในวันในสัปดาห์ไหนที่ ดีที่สุดในของสัปดาห์นี้ในการพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยเซ็นสัญญานะฮะสำหรับใครที่ดูเรื่องของการงานเนี่ยเหมาะสมมากๆก็คือวันอังคารนะครับผมในอังคารนี้นะเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยสถิตเข้าไปอยู่ในราศีตุลนะครับต่อไปดาวจันทร์นะฮะวันพุธนะครับยังอยู่ในราศีตุลอยู่นะครับแต่ว่าจะเขาเรียกอะไรดีจะ เล็งนะฮะเล็งอะไรเล็งด้วยไครอนนะครับผมซึ่งไอสถานการณ์นี้ไครอนนี่คือเป็นผมรู้สึกว่าเป็นปัญหาเป็นปมปัญหาเป็นสิ่งเก่านะเป็นคนเก่าก็ได้เป็นสถานการณ์เก่าไม่ว่าจะเจ้านายลูกน้องแฟนนะฮะสามีหรือภรรยาหรืออาจารย์เจ้านายอะไรอย่างนี้เวลาดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีตุลนะฮะแล้วเล็งไครอนเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นลักษณะที่จะมีวันพุธเนี่ยจะคุณจะมีเกณฑ์ที่จะเข้าไปเจรจาไกล่เกลี่ยกับโจทย์อริเก่าหรือว่าคนที่เป็นปมปัญหาเก่าเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นปมปัญหาเดิมของคุณอยู่นะแล้วก็จะเจรจาไกล่เกลี่ย สำหรับคำแนะนำสำหรับในวันพุธเนี่ยผมคิดว่าตัวคุณเองแทนที่จะเขาเรียกอะไรนะยอมหักไม่ยอมงอเนี่ยเปลี่ยนเป็นยอมงอไม่ยอมหักเจรจาไกล่เกลี่ยหรือว่าผัดผ่อนไปในสถานการณ์นั้นจะเอ่อ จะคล่องตัวกว่าจะได้ประโยชน์กว่ามากกว่า เขาเรียกอะไรเข้าไปแล้วก็มุทะลุแล้วก็ลุยนะฮะ <laughs> โอเคไหมเพราะว่า เวลาดาวจันทร์เนี่ยอยู่ในราศีตุลเนี่ยเราจะใช้ประโยชน์ตรงนั้นใช้ประโยชน์ของการไกล่เกลี่ยนะครับผมโอเคไหม negotiator นะฮะคนที่เป็นนักเจรจานะโอเคแล้วหวังว่าตัวคุณเองเนี่ยต่อเนื่องจากวันอังคารมาวันพุธเนี่ยคุณเองจะปิดการขายได้สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ปิดการขายในเรื่องของอ่าการงานของคุณนะฮะโอเค ต่อไปนะครับผมอ่าอู้ดาวจันทร์อยู่เยอะนะเออดาวจันทร์เนี่ยอยู่นานเลย ในวันพฤหัสนี้ดาวจันทร์ก็ยังอยู่ในราศี เอ่อตุลนะ <laughs> ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าอย่างนั้นนะกวาดมาเลยครับว่าวันอังคารวันพุธวันพฤหัสเนี่ยเป็นเรื่องของการเจรจาตกลงต่อรองเพราะผมผมรู้สึกว่าในสถานการณ์นี้เป็นช่วงสำคัญเลยสำหรับตัวคุณที่จะจับโอกาสในเรื่องของการไกล่เกลี่ยนะครับผมโอเคนะใครที่เข้าไปไกล่เกลี่ยใครที่เข้าไปเจรจาใครที่ไปเตรียมเซ็นสัญญาผมรู้สึกว่าในสถานการณ์เริ่มต้นตั้งแต่วันจันทร์เออวันจันทร์วันพุธเออโทษทีวันอังคารวันพุธเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยอาจจะยื่นข้อเสนออะไรเข้าไปนะฮะแล้วเขาอาจจะไปพิจารณานะใน วัน วันพฤหัสเนี่ยผมคิดว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเขาจะตัดสินใจในกรอบเวลาในสามวันนี้นะครับมีเกณฑ์พิจารณาอยู่ประมาณนี้ ต่อไปนะวันศุกร์ดาวจันทร์เข้าไปอยู่ในราศี ราศีพิจิกเวลาดาวจันทร์เข้าไปอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยผมมักจะตื่นเต้นวูบวาบแล้วมันเป็นวันศุกร์ด้วยนะผมรู้สึกว่าใครที่โสดนะครับผมอ่าคนโสดยกมือยกธงนะ <laughs> ยกธงอะไรครับหมอยกธงขาวหรือเปล่าไม่ใช่อ่า ดาวจันทร์ที่สถิตอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยมันหมายถึงความสัมพันธ์ซ่อนเร้นนะเพราะฉะนั้นใครที่เขาเรียกอะไรนะพ่อบ้านใจกล้าทั้งหลายนะฮะหรือว่า <laughs> อะไร โสดนะฮะเมื่อเผลออะไรแบบนี้ในช่วงเวลานี้เนี่ยจะมี ถ้าเกิดตัวคุณเองไม่ได้เป็นก็อาจจะเป็นคนที่มีมีแนวโน้มที่เป็นลักษณะนั้นเนี่ยเข้ามาหาคุณ approach หาคุณนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังบริหารเสน่ห์ได้สำหรับคนโสดนะเพราะว่าเเวลาดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีพิจิกเนี่ย ตัวเขาเรียกอะไร Scorpio นะฮะพลังงานของชาวราศีพิจิกเนี่ยจะเขาเรียกอะไร ขับให้ดวงจันทร์มันดูลึกลับนะฮะเออพอพูดถึงดวงจันทร์ที่มันดูลึกลับเนี่ยผมพูดนิดนึงแล้วกันมีคนถามเข้ามาเหมือนกันนะฮะในชุมชนของช่องไอ้เรื่องของ Lilith นะครับผม Lilith นี่คือ dark side เอ่อ dark side of the moon นะฮะ คือเดี๋ยวจะอธิบายนะฮะในส่วนของของส่วนนี้หน่อยว่าไอ้ Lilith เนี่ย dark side of the moon คืออะไรนะดวงจันทร์เนี่ยมันจะมีด้านที่คุณเองเห็นอยู่ด้านเดียวนะจากโลกนะครับผมโอเคไหมคุณจะมองเห็นมันอยู่ด้านเดียวเป็นด้านสว่างเนี่ยที่คุณเห็นอยู่ทุกวันเนี่ยทุกคืนแล้วกันนะกลางวันเราไม่เห็น ทุกคืนเนี่ยคุณจะเห็นดวงจันทร์อยู่ นั่นมันคือด้านเดียวนะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ด้านที่โดนแสงนะด้านที่เห็นด้านที่เขา สวยสดงดงามประดุจผุดผ่องให้คุณเห็นจันทร์นวลๆอยู่ในท้องฟ้านะโดยเฉพาะวันฟูลมูนก็คือจันทร์เต็มดวงใช่ไหมแต่ว่า Lilith นี่คือหมายถึง dark side of the moon นะฮะคือด้านมืดของดวงจันทร์มันจะมีสิ่งหนึ่งก็จะมีอะไรเขาเรียกอะไรด้านหนึ่งของดวงจันทร์อ่ะที่ มันเป็นด้านที่ด้านมืดแล้วไม่เคยถูกเห็นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ สถานการณ์เนี้ยสำหรับ เวลา ดาวจันทร์เนี่ยเข้าไปสถิตอยู่ใน ราศีพิจิกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ มีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน สำหรับตัวคุณเองเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์นะตัวคุณเองจะอาจจะเจอคนที่มีลักษณะความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้นเขาซ่อนคุณหรือ เขาเรียกอะไรเขาซ่อนคุณหรือเขาซ่อนใครก็แล้วแต่ไม่ให้คุณเห็นนะฮะไม่ว่าจะคนโสดหรือว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ก็ตามเพราะฉะนั้นเจอใครในวันศุกร์นี้ก็อาจจะต้องเอ่อเขาเรียกอะไรดีบริหารเสน่ห์แล้วกันนะ flirt ไปเฉยๆดูก่อนว่าเขาเป็นคนในลักษณะไหนอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอะไรเขาเรียกอะไรดี <laughs> แง้ม <laughs> ขย้ำนะกระโจนไม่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 เป็นอย่างนั้นนะครับผม <laughs> เออแต่ว่าถ้าเกิดใครรักสนุก <laughs> ก็เชิญนะฮะผมเชื่อว่าจะเป็นวันศุกร์ที่สุดเหวี่ยงของคุณนะฮะโอเค ต่อไปนะครับผม ในส่วนของเสาร์อาทิตย์เป็นยังไงนะฮะดาวจันทร์สถิตอยู่ในพิจิกโอ้ต่อเนื่องเลยนะเออโอเคดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีพิจิกตั้งแต่วันศุกร์ไปถึงวันเสาร์เพราะฉะนั้นเออโอเคผมรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่เขาเรียกอะไรดี ต่อเนื่องจากวันศุกร์นะ <laughs> คุณอาจจะเป็นลักษณะว่าวันเสาร์ตื่นขึ้นมาอ้าวเฮ้ยอยู่ที่ไหนอยู่กับใคร <laughs> ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะฮะจะต้องไปนั่งดูนะครับผมอยู่กับใครอยู่ที่ไหนนะแล้วทำอะไรอยู่นะครับผมก็คงให้ เขาเรียกอะไรให้โอกาสสำหรับคนที่โสดและคนที่มีเขาเรียกอะไรมีความ เขาเรียกอะไรคนคนโสดอยู่ในมือความโสดอยู่ในมือกับความรักอยู่ในกำมือของคุณ <laughs> โอเคไหม ถือว่ายังมีอิสระอยู่นะฮะสำหรับใครไม่โสดเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยแล้วก็ผมเชื่อว่าวันศุกร์กับวันเสาร์นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีๆสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แต่ว่าไม่ค่อยชัดเจนควรจะเช็คกันว่าเออเช็คกันอะเช็คกันว่าเอ้ยเฮ้ยเป็นยังไงมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจหรือเปล่ามีคนเข้ามาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยฮะเพราะว่านะอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องดูแลนะ รดน้ำพรวนดินไม่แตกต่างกันในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะโอเคต่อไปนะฮะในวันสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์ดาวอาทิตย์เอ่อโทษทีดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีธนูเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ วันอาทิตย์นี้ผมอยากจะให้พวกคุณนะ เอฟ ซี นะได้ ปลดปล่อยไปเที่ยวนะครับผมเพราะว่าดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีธนู คุณเองควรจะต้องหาเวลาออกไปเดินทางนะฮะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เดินทางก็แล้วแต่หรือว่าเป็นลักษณะที่ปล่อยจิตปล่อยใจนะหรือว่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองควรจะทำ ไป outdoor พูดง่ายๆนะไป outdoor ไปท่องเที่ยวนะแล้วก็ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองอาจจะโอ้ยหนู หนูเป็นสายขาวค่ะสายสายขาวนี่คือสายธรรมะนะ <laughs> เออสายขาวสายธรรมะเออช่วงเวลานี้เป็นช่วงอย่างวันอาทิตย์นี่ไปทำบุญก็ได้นะครับผมซึ่งผมเชื่อว่ามันเข้ากับธีมมากๆเลยเพราะว่ามันคือกฐินใช่ไหมเออผมไม่รู้นะว่าที่ไทยทำไปเรียบร้อยแล้วหรือยังแต่ว่าที่เนี่ยก็คืออ่าทำนะเพิ่งทำไปนะครับก็ทอดกฐินทำบุญนะฮะปล่อยเขาเรียกอะไรคำว่าปล่อยใจเนี่ยคือปล่อยปล่อยจิตปล่อยใจในสถานการณ์นั้นนะโอเค อ่ะและนั่นคือพลังงานจากวาในส่วนของ ดาวจันทร์นะฮะเราครบรอบของหนึ่งสัปดาห์แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมนิดนึงแล้วกันนะว่าดาวใหญ่ๆมันเป็นยังไงมั่งผมเลือกดาวจันทร์เพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยมันมีการเคลื่อนที่เกือบทุกวันเกือบนะผมอยากจะบอกว่ามันประมาณ nook and cranny ก็คือประมาณสักวันหนึ่งสองวันเนี่ยแล้วก็ย้ายราศีวันหนึ่งสองวันแล้วก็ย้ายราศีเต็มที่เลยเนี่ยบางทีอาจจะเข้ามาในราศีหนึ่งแหย่แหย่ขาเข้ามาดาวจันทร์แหย่ขาเข้ามาปุ๊บ แล้วอยู่นานหน่อยเพราะว่าอาจจะไปแหย่เข้าไปอยู่ในต้นขององศาของราศีเสร็จแล้วก็ต้องใช้เวลาเดินเนี่ยอาจจะนานกว่าปกติก็ คืออย่างอยู่ใน ราศีตุลตั้งสามวันเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆนะเออเขา พูดง่ายๆว่าสัปดาห์นี้เขาเน้นในส่วนของ เอ่อภาพรวม นะงานเขาเรียกอะไรงานงาน งานราษฎร์งานหลวง เอ่องานงาน หลวงแล้วกันเนาะคืองานที่คนอื่นมีผลกระทบต่อเอ่อเขาเรียกอะไร public service คือมีผลกระทบต่อคนภายนอกวงล้อมของเรามากมากกว่าที่จะเป็นเจ้านายสั่งงานเราหรืออะไรเงี้ยงานราษฎร์งานหลวงเนาะเออก็คือมีงานที่เกี่ยวข้องกับบุคคลภายนอกค่อนข้างเยอะทีเดียวสำหรับสัปดาห์นี้นะอืม โอเคทีนี้ ไม่พูดไม่ได้นะสำหรับดาวใหญ่นะเราพูดดาวใหญ่เดี๋ยวขอดูก่อนเอาเอาอะไรดีเอาอะไรดีเอาดาวศุกร์ไหมดาวศุกร์ในเรื่องของความสัมพันธ์สัปดาห์นี้ดาวศุกร์อยู่ไหนเดี๋ยวขอดูก่อนจุดจุดจุดดาวศุกร์จุด โอเคดาวศุกร์อยู่สถิตอยู่ในราศี ธนูนะครับโอเคดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีธนู อ่าฮะ โอเคดาวศุกร์แล้วกันดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีธนูนะเอ่อตั้งแต่สิบเอ็ดองศากวาดไปนะฮะ กวาดไปเรื่อยๆแต่ก็ยังไปจบอยู่ในราศีธนูอยู่ซึ่งถ้าดาวศุกร์อยู่ในราศีธนูเนี่ยก็คือรักสนุกไม่ผูกพัน <laughs> เฮ้ยตัดจบแค่นี้เลยไหมหมอ <laughs> ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคือเอางี้ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นได้หลายๆเรื่องเดี๋ยวยกเรื่องแรกที่จะพูดกันก่อนก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ดาวศุกร์เมื่อดาวดาวศุกร์อยู่ในราศีธนูก็เป็นลักษณะคุณเองอาจจะเจอคนที่ถูกใจในเรื่องของการเดินทางไปเจอในที่ไกลไม่ได้เจอที่ใกล้ไม่ได้เจอหน้าปากซอยแน่ๆไม่ได้เจอเซเว่นหน้าปากซอยอะไรอย่างนี้ไม่มีนะ อยู่ไกลนะฮะพูดเหมือนอยู่ไทยนะ <laughs> แต่จริงไม่ได้อยู่ไทยเออเซเว่นนี้ที่อเมริกาเป็นปั๊มน้ำมันนะ <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปให้ดูถ้ามีคนสนใจคือเซเว่นเป็นปั๊มน้ำมันหมายถึงไม่ใช่เซเว่นในปั๊มน้ำมันแต่ว่าหัวจ่ายปั๊มน้ำมันเนี่ยเป็นเซเว่นเลย <laughs> นะแล้วเดี๋ยวถ้าว่างๆจะเอารูปไปโพสให้ดูแล้วกันนะ หมออยู่ที่ไหนหมออยู่ที่ฟลอริดาอ่าโอเคผมอยู่ที่ฟลอริดานะคราวนี้ อ่าอันที่สองเวลาดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีธนู ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เป็นลักษณะที่มีความความสัมพันธ์ที่เป็นอิสระโลดโผนถ้าคุณเจอใครในช่วงเวลานี้เขาก็จะมี มีสภาพนั้นน่ะ <laughs> มีสภาพที่ไม่ได้มี commitment นะยังไม่ได้ตกลงปลงใจหรือว่าเขาเขาก็เป็นลักษณะที่เฮ้ยมา I just check up on you คือเป็นเออเข้ามาดูเฉยๆนะไม่ได้ไม่ได้มี commitment ยังไม่ได้ตกลงปลงใจขอแต่งงานพรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่ใช่นะก็เป็นลักษณะที่เฮ้ยถูกใจก็คบกันพูดคุยกันผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่เราจะ ขยายขอบข่ายของตัวเรารู้จักคนเยอะขึ้นนะรู้จัก สถานที่มากขึ้น รู้จักเพื่อนฝูงขยายเครือข่ายขยาย network นะ เนื่องจากต่อเนื่องออกไปเลยนะ และพูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เป็นลักษณะนั้นนะ ชิลๆนะ อย่าไป make commitment หรือ serious อะไรช่วงนี้ อันที่สองคืออย่างนอกจากเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดาวศุกร์ก็หมายถึงเรื่องของอาหารการกินนะ เพราะฉะนั้นก็โอ้หนูสายกินค่ะ ความรักหนูโสดช่างมันเถิดอะไรเงี้ย โสดเนี่ยผมรู้สึกว่าสนุกทีเดียวสำหรับสัปดาห์นี้นะ อย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นแล้ว แต่ในส่วนของ เอ่อเรื่องของการกินนี้ก็เป็นคุณเองมีโอกาสนะครับที่จะได้เจออาหารการกินที่แปลกที่แปลกตาออกไปนะ เนื่องจากมีการเดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่ในสถานการณ์นี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเออมีมีเกณฑ์ที่จะได้ผจญภัยนะ จะเรียกว่าอะไรผจญภัยเล็กๆในส่วนของเรื่องของอาหารการกินอ่ากินอะไรที่แตกต่างออกไปนะครับผมโอเคไหม หรืออ่าอีกอันนึงที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะดาวศุกร์ก็หมายถึงสถานที่รสนิยมหรือว่า เรื่องของความหรูหราถ้างั้นผมรู้สึกว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับผมไปพักที่โรงแรมหรือว่าคือตัวคุณเองจะเป็นลักษณะนี้ถ้าใครเนี่ย พักอยู่ในที่ที่พักเสมอเนี่ยโรงแรมหนูจองโรงแรม หรูเสมออะไรอย่างงี้นะ ในสถานการณ์นี้เป็นลักษณะที่ลองไหมลองเปลี่ยนไปตั้งแคมป์ไหม เออไปปักแคมป์ campground หรือว่าไปเจอเขาเรียกอะไรไปเปลี่ยนสถานที่ที่จะไปปกติไปเหมือนไปรีสอร์ทไปอะไรอย่างเงี้ยลองเปลี่ยนไปเป็น เอ่อ ตั้งแคมป์เออผมรู้สึกว่าเป็นลักษณะเนี้ยเออดาวศุกร์ที่สถิตอยู่ในราศีธนูเป็นลักษณะนั้นนะครับโอเคไหมอ่ะ ในเรื่องงานเป็นยังไงในเรื่องงานผมรู้สึกว่าคุณเองจะขยายเครือข่ายได้ค่อนข้างดีถ้าคุณออกจากกรอบเดิมๆของคุณมีการเดินทางติดต่อมีเกณฑ์ที่จะชีพจรเรียกว่าลงเท้าเลยทีเดียวนะสำหรับดาวศุกร์อยู่ในสถานการณ์นี้นะฮะ ต่อไปอ่ะอีกดาวหนึ่งที่ อ่ะอีกหน่อยแล้วกันนะดาว ดาว ดาวเสาร์แล้วกันนะฮะเมื่อมีคนถามเรื่องของเรื่องของน้ำจะเป็นยังไงบ้างนะเอ่อดาวเสาร์ตอนนี้ในสัปดาห์นี้ดาวเสาร์จะสถิตอยู่ในราศี ขอดูก่อนนะฮะ <laughs> ดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีมีนนะยังอยู่ในเกณฑ์ของน้ำอยู่แล้วเดินย้อนนะครับ retrograde นะดาวเสาร์เดินย้อนหมายถึงอะไรครับดาวเสาร์เนี่ยจริงๆแล้วหมายถึงอุปสรรค limitation นะฮะ barrier uh, organization องค์กรนะฮะการจัดระเบียบ rule rules and rule rule อะไรหมอไม่ใช่ไม่ไม่ได้ rule ภาษาไทย rules rules ก็คือกฎเนาะแล้วก็ laws นะฮะ rules and laws นะในสถานการณ์นี้เราจะเห็นได้เลยว่ามีการบังคับใช้อะไรนะฮะกฎหมายในวงกว้างนะครับผมมีการบังคับใช้กฎหมายในวงกว้างนะเออเพราะฉะนั้นเออก็เข้ากับบริบทพอสมควรนะ rules and rules and laws Rules and laws เออในลักษณะนั้นนะครับ ก็ ในสถานการณ์นี้อาจจะมีเรื่องของการเราเห็นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีมีนอ่ะราศีมีนหมายถึงคนหมู่มากนะครับผมหมายถึง public company ในเออผมรู้สึกว่าถ้าพูดในบริบทของการจะมีเรื่องของกฎหมายเนี่ยกระทบกับคนหมู่มากเออเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เอ่อหรือว่ามีข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องของการปก ปก ข่าวที่เกี่ยวข้องกับการ ปกครองอ่าโอ้โหพูดยากจริงๆนะ just like the elections that are coming up on November อืมก็คือข่าวการเลือกตั้งนะครับผมที่อเมริกานะ ในเดือนหน้านะครับนะ <laughs> ระหว่าง Harris กับเอ่อกามาลา Harris กับ กับทรัมป์นะอ่า อันนี้ก็ก็มีมีข่าวมากขึ้น มีเรื่องราวมากขึ้น มีการบังคับบังบังคับบังคับใช้กฎหมายมากขึ้นนะ ในเมืองไทยนี้ก็นะคุณเองก็คงจะนึกอ๋ออยู่แล้วนะในเรื่องของกฎหมายแล้วก็มีผลกระทบกับคนหมู่มากนะฮะเออนั่นแหละนะครับคราวนี้อ่ะ ไม่อยากจะไปขยี้ขยายความตรงนั้นนะอีกอันนึงนะทิ้งท้ายแถมแล้วกันก็คือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเนี่ยยังอยู่ในราศี ตอนนี้ดาวพฤหัสสถิตอยู่ในราศี เออเราก็นั่นอ๋อราศีเมถุนครับธาตุลมนะคือก็จะเป็นลักษณะที่เมื่อดาวดาวเอ่อ ดาวพฤหัสสถิตอยู่ในราศีเมถุนจะเป็นเรื่องของ เราจะต้อง เขาเรียกอะไรจะมีไอเดียหลากหลาย นะฮะไอเดียหลากหลายที่จะเกิดขึ้นจาก บุคคลคนหนึ่งนะหรือตัวเราภายในตัวเรานะฮะเอาเอาภาพรวม อ่าเอาภาพรวมภาพกว้างของของตัวเราก่อนก็คือ ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะมีไอเดียอะไรหลาย ๆ อย่างที่ ที่เราเคยคิดไว้แต่ไม่ได้เอาออกมาทำนะที่เคยคิดไว้แต่ไม่ได้เอาออกมาทำช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ต้องเอาออกมาทำนะ คือ เหมือนเตรียมอะไรไว้อยู่แต่ยังไม่ได้เอาออกมาช่วงนี้จะเรียกว่าอะไรดีครับช่วงนี้จะเรียกว่าเป็นช่วงที่เราปล่อยไอเดียปล่อยของใครอยากขายของออนไลน์ใครอยากจะ ทำอะไรก็แล้วแต่นะอยากจะกลับไปเรียนหนังสืออยากจะทำนู่นทำนี่ที่เหมือนกับ คุณเคยเอาขึ้นหิ้งไว้อะ <laughs> เอาขึ้นหิ้งไว้ก่อนว่าเออเดี๋ยวอยากอยากได้อันนี้แหละแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะหนูอยากนู่นทำนู่นทำนี่พี่อยากทำนู่นทำนี่พี่อยากเปิดร้านทำเล็บพี่อยากจะเอ่อทำกิจการเดินทางอะไรช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ก็ควรที่จะหยิบมาปัดฝุ่นนะฮะแต่อย่างที่บอกว่าเมื่อ เราพูดกันสองส่วนแล้วเนาะดาวเสาร์ไปแล้วแล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยดาวเสาร์กับดาวพฤหัสเนี่ยตอนนี้มันกำลังทำมุมกันอยู่ทำมุมเขาเรียก square ใน โหราศาสตร์ตะวันตก ซึ่งหมายถึงทำมุมประมาณ เก้าสิบ องศา หมายถึงการขัดแย้ง และเป็นการขัดแย้งที่แย่เลย เขาเรียก destructive คือการขัดแย้งที่ไม่ได้ช่วยเสริมสั่งเสริมอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะที่ จะมีสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเองคิด แต่อาจจะขัด ขัด ขัดแย้งกับคนหมู่มาก ขัดแย้งกับคนคนที่แบบเฮ้ยแม่บอกไม่ดี พ่อบอกไม่ดี แฟนบอกไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่หรือขัดกับกฎ ระเบียบหรืออะไรก็แล้วแต่ในสถานการณ์นี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณากันดีๆนะฮะในส่วนของ โหราศาสตร์อ่ะ คราวนี้ถ้าเกิดใครอยากจะปรึกษาส่วนตัวนะฮะเจาะเป็นตัวของบุคคลของคุณนะสิ่งที่คุณเองก็เข้ามาปรึกษากับผมได้ แต่ว่าสิ่งที่คุณมีก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด แล้วก็สถานที่เกิดนะครับผมอ่ะแล้วก็วันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับ ในคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะฮะแล้วก็ถ้า ต้องการปรึกษาส่วนตัวก็แอดไลน์ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกๆไลค์ทุกๆแชร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าโชคดี เทวารักษ์